สรยุทธเก็บอาการไม่ไหวอุทานแรงกลางรายการหลังทหารได้ฉีดไฟเซอร์แต่ที่อื่นโดนตัดโควต้าจากกรณีโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ข้อความตั้งข้อสงสัยเรื่องที่มีทหารนายหนึ่งยศสิบเอกในค่ายทหารจังหวัดเลยได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ระบุว่าโมเดอร์นาจ๋าพี่คงรอน้องต่อไม่ไหววันนี้พี่ขอนอกใจมาซบน้องไฟเซอร์พร้อมโชว์รูปบัตรคิวของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเผยรายละเอียดในบัตรคิวลำดับที่เจ็ดสองเจ็ดวันที่แปดสิงหาคมสองห้าหกสี่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีตรงช่องคำว่าอาการเขียนว่าฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มหนึ่งแถมยังมีการระบุด้วยว่าสิทธิ์โครงการพิเศษหลังจากนั้นทางเพจหมอแลบแพนด้ายืนยันรายละเอียดแล้วว่านายทหารยศสิบเอกคนดังกล่าวเป็นบุคลากรทางการแพทย์จริงจำเป็นต้องรับวัคซีนไฟเซอร์จากการสอบถามไปอย่างนายแพทย์ปรีดาวรหารนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลยเปิดเผยว่าทหารนายคนดังกล่าวคือบุคลากรด่านหน้าที่ประจำอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายศรีสองรักมณฑลทหารบกที่ยี่สิบแปดโดยการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นั้นทางสาธารณสุขจังหวัดเลยได้ฉีดให้กับบุคลากรจริงๆโดยนายทหารนี้คือบุคลากรทางการแพทย์แน่นอนและอนาคตทหารที่ค่ายจะได้รับการจัดสรรฉีดเพิ่มอีกต่อมาในโลกออนไลน์ได้มีการโพสต์ข้อความจากแพทย์ท่านหนึ่งจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในปัตตานีที่เผยว่าคนในแผนกฉุกเฉินจะต้องมีการจับฉลากคัดคนออกไม่ให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เพราะวัคซีนมาไม่เพียงพอโดยขอวัคซีนไป สามพันสามร้อยแปดสิบ ได้เพียง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ โดสและทำให้เกิดคำถามว่าวัคซีนไฟเซอร์หายไปไหนทำแบบนี้เหมือนโปรยทานบุคลากรด่านหน้าได้วัคซีนบ้างไม่ได้บ้างล่าสุดด้านสรยุทธสุทัศนจินดาถึงกับเก็บอาการไม่ไหวอุทานออกมาเป็นเสียงดังว่าฮะโดยระบุว่ามองในมุมหนึ่งก็ต้องเห็นใจนายสิบพยาบาลท่านนี้ที่เป็นนายสิบพยาบาลถ้ามองจากมุมของผู้บังคับบัญชาก็หวังดีให้ไปฉีดไฟเซอร์ที่รับรักษาผู้ป่วยโควิดหนึ่งรายและจังหวัดเลยก็เป็นพื้นที่สีแดงธรรมดาไม่ใช่สีแดงเข้มคือมีผู้ป่วยโควิดเข้ามาที่นี่หนึ่งรายย้ำอีกรอบเมื่อวันที่สี่สิงหาคมซึ่งด้านสอคนนี้บอกว่าตนได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ไปฉีดวัคซีนและผู้บังคับบัญชามองว่าตนเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงขณะที่เราก็เอ๊ะโรงพยาบาลแห่งนี้คือโรงพยาบาลสนามแห่งที่สามเปิดมาตั้งแต่สี่สิงหาคมแต่มีโรงพยาบาลสนามในจังหวัดเลยแห่งที่หนึ่งยังไม่ต้องพูดถึงแห่งที่สองที่เปิดมาตั้งแต่สิบสี่กรกฎาคมมีผู้ป่วยรักษาสี่สิบเตียงและแห่งที่มีผู้ป่วยหนึ่งคนอย่างไรก็ตามปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ติดต่อมาและยืนยันว่าจะมีการส่งวัคซีนไฟเซอร์ที่เหลือให้ครบกับบุคลากรทางการแพทย์ เจ็ดแสน คนตามที่ได้วางแผนเอาไว้โดยบุคลากรที่ไม่ได้รับฉีดรอบแรกจะได้ฉีดไฟเซอร์อีกครั้งในสัปดาห์หน้า